ครับ สวัสดีครับ เอฟซีทุกทุกท่านนะครับ ก็เป็นจั่งใดน้อ ปีเก่าผ่านไป ปีใหม่มาเยือน สุขภาพก็สิแข็งแรงทุกผู้ทุกคนอยู่ดอกเนาะครับเนาะ ครับ ก็คือว่านั่นล่ะ มื้อนี้พ่อใหญ่หวาดเริ่มต้นปีใหม่ คือปลูกผักตัดหญ้านี่ล่ะ <laughs> ก็กิจวัตรประจำวันที่เคยเฮ็ดนั่นล่ะ แต่ว่าก็มาลงใส่ต้นปีใหม่นี่ล่ะเนาะครับ พ่อใหญ่หวาดเฮ็ดหยังนั่นก็สิพาเอฟซีไปเบิ่งนะครับ คือหมายมื้อหมายเวรไว้ว่า ปีใหม่นี่เฮ็ดอิหยัง เริ่มต้นด้วยอิหยังนะครับ ครับ ก็สิพาไปเบิ่งนะครับเนาะ ครับ ไปนำกันเดี๋ยวนี้ละ ครับ ยามมื้อแลงแดดอ่อน ก็เอาควายขึ้นมาผูกใส่กองเฟือง มาผูกใส่กองเฟืองก็บ่แม่นกองอันนี้ดอก เฟืองก็คือยังหอบไปให้มันเอาเนาะครับ เพราะว่าคันให้มันมากินอยู่กองเฟืองแท้ๆแล้ว มันซน มันซนกองเฟือง พังลงมา แม่นแท้ไอ้น้อยๆนั่นแฮงคัก ทั้งซนกองเฟืองเนาะครับ เอาขึ้นมากินเฟืองอยู่บล็อกน้ำฮะ นอสอทองกาวก็กำลังกินเฟือง กินหญ้า ข้างๆเขานี่ก็แม่นสวนครัวเนาะครับ ข้างๆสวนครัว ก็สิได้เอาขึ้นมาแล้วก็ช่วงบ่าย 3 บ่าย 4 ก็สิได้หด คือกิจวัตรประจำวัน ยามมื้อนี้บ่เฮ็ดหยังละ เอาควายลงไปล่ามใส่เฟืองแล้วก็ขึ้นมา เอาควายลงไปล่ามทุ่งนาแล้วก็ขึ้นมา เบิ่งน้ำก่อน น้ำสิหด น้ำอยู่บล็อกก็จะขาดเขิน สิได้สูบน้ำ 3 มื้อ 4 มื้อก็สูบเทื่อนึงนะครับ สูบน้ำมาใส่บล็อกไว้นะครับ ว่าแล้วก็สิไปต่อท่อจักคราวก่อนนะครับ นี่แหละเนาะครับ วางท่อแล้วก็สิปั่นน้ำขึ้นมา ดึงสายวางท่อแล้วก็สิปั่นน้ำขึ้นมาใส่ท่อ เพราะว่า แต่ที่ไปหาบมาแต่สามันก็ไกลโพดเนาะครับ เอามาไว้ในท่อนี่ ท่อนี่ก็ 3-4 มื้อก็สูบใส่เทื่อหนึ่ง <laughs> สูบใส่เทื่อหนึ่งก็บ่ยากดอก ติดเครื่องตับตับตับคราวเดียว ก็เข้ามาหดนี้นะครับ เข้ามาหดนี้ ก็บ่แม่นสิหดแต่สวนน้ำก็ได้ ควายก็มากินนำคือกัน <laughs> สูบขึ้นใส่ไว้ ควายก็มากินคือกัน หม่องนอนมันก็อยู่ข้างๆนี่แหละเนาะครับ หม่องนอนควายก็ได้ <laughs> อยู่ข้างๆบล็อกน้ำ ข้างๆสวนนี่แหละ เพราะว่าก็ปลูกไว้ ผักก็ได้ ก็เอาขี้มันนี่แหละใส่ก็ได้ <laughs> ฮะ ไปติดเครื่องก่อนครับบัดเนี่ย โอ้ ปฏิบัติการก่อนบัดนี้ น้ำมันบ่ถึงท่อ ท่อบ่ถึงอ่าง สูบน้ำใส่ก็มันบ่ถึงอ่าง บ่เป็นหยัง นี่แหละเนาะครับ อยากกินน้ำบ่ทองกาว ฮะ เดี๋ยวสิแก้ให้กิน เดี๋ยว ไปกิน มันไหลอยู่ เอาไว้ก็กินก็ นี่แหละเนาะครับ ก็เทิงหดสวน <laughs> เทิงหดสวน เทิงควายมื้อนี่ละ กินนำกัน หดสวนก่อนบัดนี้ ผักนี่ บ่แม่นไอ้แมงบ้ง บ่แม่นเพลี้ยมากินเด้อครับนี่ ผักกาด นกจอก นกจอกน้อย นกจอกน้อยมากิน ผักตังข่าย ผักตังข่าย ผักกะหล่ำ นกจอกน้อยมาลง คือกันกับมันกินข้าวดอนี่ล่ะ อันนี้เบี้ยบักพริก เบี้ยบักพริก โน่นนี่ผักหอมป้อม ผักชีไทย ผักชีไทย ผักหอมป้อม หดแล้วก็ซื่นหมอกกอกแม่แกกขึ้นมา บ่ทราบว่าสิโดนนะครับ ซื่นหมอกกอกแม่แกกขึ้น คันเฮาหดแล้วก็ได้ ครับ สำหรับคลิปหดผักตัดหญ้านี่ก็เฮ็ดให้ฮู้ให้เบิ่งแล้วเนาะครับ ก็มีไว้ มีผักไว้ก็ดีกว่าบ่มีนั่นแหละเนาะครับ บ่ได้ซื้อเพิ่นกินนะครับ ถึงสิเล็กๆน้อยๆก็ได้เนาะครับ ก็หมายมื้อหมายเว็นไว้ นี่ละ ปีใหม่เริ่มเฮ็ดอันนี้ มีอันนี้ละ หดอันนี้ละ แต่ว่าเว้าพื้นปลูกก็ปลูกมาโดนแล้วละ แต่ว่าก็มาลงเอยใส่ปีใหม่นี่ละเนาะครับเนาะ ครับ ก็สำหรับปีใหม่นี่ก็ สำหรับเอฟซีพ่อใหญ่หวาดทุกคนนี่ เบิดทุกคู่ทุกคนนั่นแหละเนาะครับ ก็ที่ท่านได้ฟื้นไปเนาะเนาะ ครับ ก็ปีนี้ก็บ่ค่อยสะดวกสบายปานใดเนาะครับ เพราะว่ามันก็คือว่านั่นล่ะ สิไปสิมาก็บ่ค่อยสะดวกสบายปานใด เพราะว่าก็มันอยู่ในช่วงโควิดอยู่เนาะครับ แต่ว่าผู้สะดวกก็สะดวกอยู่ดอก แต่ว่าผู้บ่ไปไสมาไสก็สะดวกคือกันนะครับ <laughs> ครับ ก็ขอโค้งขออวยก่อนเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงส่ำนี้ล่ะเนาะครับ ก็พ่อใหญ่หวาดก็ขออวยพรให้เอฟซีทุกๆ คนนะครับ อยู่ดีกินดี อยู่ดีมีสุข ร่ำรวยโชคหมาน เบิดสุผู้สุคนนั่นแหละเนาะครับ สำหรับเอฟซีหรือว่าเอฟซีใหม่ เอฟซีเก่า <laughs> นะครับ ก็ให้ร่ำรวยโชคหมานเบิดสุผู้สุคนเด้อ พ่อใหญ่หวาดก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ